Yeah. Uh-huh.
สวัสดีครับอาร์มกระเทียมครับผม และมันก็ถึง วันนี้สักทีนะ ที่ เราจะได้รีวิว รถเจ้า Huracan Evo All Wheel Drive นะครับหรือขับ4เนอะซึ่งเป็นรถของผมเอง ซึ่งเราโห ตรงนี้จ้ะติดค้างกัน มานานพอสมควรนานไม่ใช่นานพอสมควรหรอกนานมากใช่ปะ <laughs> นานมากจนโดนแบบว่าโดนทวงแล้วทวงอีกทวงแล้วทวงอีกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะรีวิวเจ้าคันนี้สักทีครับวันนี้ ถึงทีสักทีเพราะว่าที่ผ่านมาก็คลิปที่ผ่านมาก็คือปล่อยของลูกค้าไปแล้วนะครับ เพราะว่าแน่นอนอ่ะของคือลูกค้าต้องมาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คือถึงของเราแล้วเรามาดูกันเลยว่า เจ้า Huracan Evo ขับ4เนี่ยเนาะ All Wheel Drive เนี่ยของผมเนี่ยนะ ย้อนให้ฟังอีกทีเลยดีกว่าว่ามันมี อะไรบ้าง ผมเคยบอกไปแล้วเคยออกไปทีหนึ่งตอนที่ไปจันทบุรีว่า คือมีรถคันนี้มี option อะไรบ้าง ใส่อะไรเข้าไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยววันนี้รวบยอดให้อีกทีหนึ่งรวมถึงพวกของตกแต่งของเจ้า Huracan ของผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ารวบยอดทีเดียวว่ามีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวเบื้องต้นต้องขอเอาโพยก่อน เบื้องต้นเนี่ยตัวนี้มันเป็นเจ้า Huracan Evo ขับ 4 น่าจะเป็นตัวณปัจจุบันนะฮะน่าจะเป็นตัวเครื่อง V10 ที่ขับ 4 มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นตัวขับ 4 ตัวสุดท้ายของเซก V10 แล้วนะฮะส่วนตัวที่ผมแต่งแบบยัด option เข้าไปเนี่ยนะฮะย้อนให้ฟังอีกทีมันก็จะมีพวกกล้องมองหลังมีล้อ ตัวแม็กตัวนี้ก็ต้องใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น center lock เนาะถ้าตัวปกติหรือว่าตัวที่มีน็อตนะครับ ตัวนี้ก็คือเราเป็น center lock อะครอบไปตรงกลางทีเดียวเนี่ย center lock นะฮะแล้วก็จะเป็นพวกสีโอ้สีนี่ก็ต้องถ้าสีเนี่ยเป็นตัวสีพิเศษนะฮะก็จะต้อง config เพิ่มเรียกว่าเพิ่มตังค์ว่างั้นเถอะต้องเพิ่มตังค์เข้าไปอีกนะครับมันก็จะมีพวกภายในเอ่ย bonnet หลัง ตรงนี้ก็ต้องเพิ่มตังค์เนาะรวมถึงพวก cup holder นะครับแล้วก็มี stitching ก็คือเดินได้โหเยอะเดินได้ต่างๆนานาอะไรพวกนี้ครับซึ่งตัวนี้เอาตรงๆนะผมก็ไม่ค่อยได้ขับหรอกตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยออกรถมาได้ประมาณ ปีหนึ่งละประมาณปีนึงนะครับ แต่ว่าใช้ไปประมาณสัก 5,000 กิโลเองนะครับ ส่วนใหญ่ก็จอดนอนห้องแอร์อยู่อย่างเงี้ยไม่ค่อยมีเวลาขี่อย่างงี้ว่าทำบริษัททำรถให้ลูกค้านะครับ ส่วนในส่วนของพวกชุดตกแต่งมาเนอะมันก็จะมีผมตัวเนี้ยคือถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นของHuracan Evo ขับ 2 หลังเนอะเป็นของคุณกิ๊กน้ำเงินนะครับ ซึ่งลิ้นหน้าเนี่ยมันจะแตกต่างกับตัว ตัวขับ4นะครับตัวลิ้นหน้าขับ2กับขับ4เนี่ยมันต่างกันนะครับซึ่งไม่ได้ต่างกันแค่ลิ้นหน้าอย่างเดียวมีตัวกันชนหน้าเดียวที่ต่างกันพอด้วยความที่ว่ากันชนหน้ามันแตกต่างกันเนี่ยมันจะมีเหมือนตรงนี้ครับเป็นตัว Y ขึ้นมานะครับของขับ4ตัวลิ้นเองเนี่ยมันก็เลยต้องคือใส่กันไม่ได้นะถ้าเป็นลิ้นหน้าตัวขับ4ก็จะต้องใส่เฉพาะของขับ4ตัวลิ้นหน้าตัวขับ2ก็จะใส่ได้แค่ขับ2แยกกันนะครับนะฮะลิ้นหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือแรงบันดาลใจก็เหมือนที่เคยบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจมาจากเจ้า SVJ นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยผมทำตัวฝากระโปรงด้วยนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับแต่ว่าคราวนี้ด้วยคันนี้ทำไม่ทันงานเยอะทำหมดทำของลูกค้านะครับถ้าทำไม่ทันนะฮะมีรูปไปก่อนเดี๋ยวอนาคตเนี่ยมีใส่ให้ดูแน่นอนนะครับก็จะมีเหมือนกับคล้ายกับของคันเดิมนะครับมีตัวครอบกระจกนะครับก็จะมีครีบเพื่อลมเนาะตามหลักพลศาสตร์เขานะครับก็จะมีสเกิร์ตข้างนะครับสเกิร์ตข้างก็คือเหมือนคันแดงเช่นกันด้วยก็ตัวขับ4ขับ2อะไรเงี้ยใส่สเกิร์ตข้างด้วยกันได้นะครับแล้วก็จะมีนี่ไฮไลท์เด็ดๆเลยเนี่ยมันจะเป็นสปอยเลอร์หลังนะฮะสปอยเลอร์หลังเนี่ยตอนทำเสร็จใหม่ๆเนี่ยคนก็โห wing หลังได้เลยอ่ะคือบางคนก็อาจจะแบบคนที่ชอบแบบอลังการหน่อยก็นี่ เจ้า wing หลังตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือสร้างเองนะครับขึ้นโมเองนะครับตัวนี้เป็นวัสดุก็เป็นตัว vacuum นะครับก็คือ pure carbon ทั้งชิ้นเลยนะฮะยังไงก็อยู่ข้างหลังอยู่แล้วนี่ตัวนี้เลย bonnet นะครับซึ่งเปิดฝาท้ายมา ตัว ผมเรียกว่าตัวเป็น Engine Cover ดีกว่านะครับก็คือตัวครอบเครื่องอีกทีนึงเนี่ยซึ่งตอนถ้าเป็น Huracan ธรรมดาเนี่ยมันจะสามารถ config ข้างในได้ให้เป็นตัวคาร์บอนหรือ forged carbon ได้แต่พอเถิบมาเป็นเจ้าตัว Huracan Evo เนี่ยจะเป็นขับ2หรือขับ4ก็ตามแต่เนี่ยจะไม่มีให้ config นะครับก็คือพูดง่ายๆคือคำสั่งเพิ่มไม่ได้แต่ตัวนี้ทางผมเนี่ยผมได้เอา ชิ้นส่วนเดิมของเขานะครับไปขึ้นโมแล้วเขาผลิตออกมาให้เป็นคาร์บอนนะครับดังที่เห็นในภาพตัวนี้สวยซึ่งลูกค้าถามหากันมาเยอะมากถามมาเยอะจนสุดท้ายแล้วเนี่ยคือต้องทำแล้วแหละตอนนี้ก็ติดตั้งประมาณ 3-4 คันแล้วนะครับกำลังทยอยติดตั้งให้ลูกค้านะครับตัวช่องลมเนี่ยก็ใส่เหมือนกับตัวคันแดงเหมือนกันนะครับคือโดยรวมเนี่ยก็คือความแตกต่างขับ2กับขับ4เนี่ยพูดง่ายๆคือชุด body part เนี่ยใส่ด้วยกันได้หมดเลยนะฮะยกเว้นแค่ลิ้นหน้าเท่านั้นนะครับก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ตอนนี้จริงๆเนาะมองจะบอกว่า รถเนี่ย มีพบก็มีจากนะซึ่งตอนนี้เจ้าตัวนี้คือเอาตรงๆที่บอกไว้ว่าซื้อมาปีนึงเนี่ยไม่ค่อยได้ขับเลยขับไปแค่5โลเองตอนนี้คืออาจจะต้องลาจากกันแล้วผมตอนนี้กำลังจะขายนะครับเผื่อใครสนใจก็ ติดต่อผมมาได้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับเผื่อใครอยากแบบมีอยากเอาไปเปลี่ยนมือไปใช้ต่อเพราะว่าคือถ้าตอนนี้คือถ้า config ใหม่เนี่ย Huracan Evo เนี่ยไม่มีให้ config แล้วนะครับ ตอนนี้จะเป็น Huracan Tecnica เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ จะเป็น Tecnica แล้วนะครับ ถ้าตอนนี้ใครต้องการตัว V10 นะครับ ก็จะเป็น Tecnica แล้วตอนนี้ไม่มี Huracan Evo ขับ4แล้วนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองกิ้งกลางกันดูได้ครับเผื่อสนใจจะรับไปดูแลต่อนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมก็ยังไงก็ฝากนะครับ ติดตามนะครับ กดไลค์กด subscribe กดแชร์กดอะไรก็ได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย แล้วก็ลองเช็คตากล้องเนาะ
มีคนถามว่ามีเบอร์ติดต่อไหม
มีเบอร์ติดต่อเหรอครับเบอร์ติดต่อก็ ติดต่อไปทางเพจก็ได้ครับกระเทียม service หรือถ้าจะโทรหาผมโดยตรงก็ 081 นะครับ 170 9727 นะครับ ผมรับสายเองนะครับ ก็ได้เลยติดต่อมาแล้วครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมอะไร เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ นี่โหลืมไม่ได้เลยนะครับ เสื้อจากโฮเอ็มเดนิมนะครับ นี่เสื้อของนี่เลย Midnight Club Thailand โหขาดไม่ได้เลยแล้วนี่ดูสปอนเซอร์ข้างหลังอ่ะซูมเข้าดูดิ มีใครเป็นใครบ้างนะครับ ลองดูเลย เสื้อตัวนี้โหหล่อมากนะครับโหเข้าคิวจองกฎกติกามารยาทได้ยังไงผมก็นะหลายอย่างเลยนะครับ
แล้วถ้าผมอยากได้อะทำไงบ้างอ่ะ
โอ้หาได้ครับ หาได้ถ้าหาไม่ได้แปลว่าตังคุณไม่มากพอนะฮะโอเค ลองดูครับสวยมาก